ผมจะมาติดคิ้วขารองบาตรพระให้เบิ่งครับมื้อนี้ มีผู้ใดดอกเพิ่นว่าอยากเห็นตอนติดคิ้วนั่นนะครับเพิ่นว่า หลังจากที่ผมบีบมาแล้วจังซี่นี่ นี่คือทำการบีบแล้วบ่ทันได้ติดคิ้ว ตอนนี้ผมกำลังติดคิ้วครับ ขานี่เป็นขาไม้ขามไม้ขามฝาพาครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ผมเฮ็ดออกหลายๆขาไผ่พระอ่าชิ้นนี้ ชิ้นนี้ท่อนนี้ชุดนี้ คิ้วใหม่ผมสิมาติดนี่ สิเป็นลักษณะแนวนี้ครับรีดกลมๆมาแล้วนี่ตอนนี้มัดรวมหลายอันเนาะบางที่ถอดให้เบิ่ง อยู่กับความมืดแน่เด้อครับกลางเว้นผมก็ยากเนาะหลายอย่าง รีดกลมๆมาแนวนี้อันคือไม้ล้านครับแต่ว่าขานี่ผมสิใส่ไม้สีส้มมันจะงาม ใส่ไม้สีส้มเช่นไม้ประดู่ไม้โน่นนี่นั่นสีส้มนะครับ ผมว่ามันไล่ติดไปสิ ก่อนสิติดมันก็ต้องใส่ใส่ความร้อนเอาครับตัดได้ก่อน ได้เก๊กอะ สนได้เพราะว่าเขาบ่ได้เอาได้ออกมันจะยึดแข็งแรงใส่กัน แต่งปลายหน่อยหนึงครับ บานต้องใส่ความร้อนล้นเอาได้ครับนี่ เพราะว่ามันแข็งใหม่ม้วนนี่ มันมันสิเปาะนะครับใหม่ม้วนนี่บ่คือไม้ล้านไม้หวายจังซี่นะครับหวายปกติครับเป็นขาไม้ไผ่ผมสิใส่หวาย บอกไงก็ตามงบประมาณล่ะครับ ตามราคาตามไอ้งบประมาณที่สั่งนั่นละ ขาแพงก็ใส่ของแพงจังซี่เพราะว่าไม้เอามาเฮ็ดแต่ละขานี่ก็แพง ได้การอยู่คือกัน ก็ติดไปสิครับผมก็กาวฮ้อนหยอดไปนำ กาวฮ้อนหยอดไปบัดนี้ก็ คลิปนี้ก็ได้เด้อเนาะเขาเอิ้นนี่ นี่ไปครับ อาจสิบ่เห็นเด้อครับมันมืดเนาะแต่ว่านี่คือ วิธีการคร่าวๆให้เบิ่งอธิบายให้ฟังคร่าวๆให้เบิ่งนะครับ กะกะบ่เข้าใจกะบ่เป็นหยังครับแต่ว่าผู้ผู้ผู้เพิ่นอยากเห็นผู้เพิ่นอยากรู้เนาะผมมาบอกมาอธิบายให้ฟัง เป็นลักษณะนี้ ว่าผมเฮ็ดงานลักษณะนี้ลักษณะนี้แต่ละขั้นตอนสินะครับ ผมสิติดไปเรื่อยๆจังซี่ซะก่อน ติดติดติดไปจนรอบ ติดไปจนแล้วจนพอใจแล้วก่อนก่อนผมสิมาเอาขี้เลื่อยมาอุดนี่นะครับอุดแล้ว พออุดแล้ว อุดแล้วผมสิเอาไปเจีย เจียออกแล้วจังผมสิเอาไม้เป็นแบน ไม้เป็นแบนมาแปะข้างนี่ ก่อนที่ทำการแต่งแนวนี่ครับบาดนี้ นี่คือแต่งแล้ว แต่งแล้วเหลือแต่ติดสายไฟแล้วก็พ่นให้เพิ่นได้ครับนี่ขาไม่หมกดอกตัวนี้ นี่ขาไม่ดำตัวนี้อ่างอยู่บ่เศร้าอยู่นี่บ่ทันแล้วจักเทื่อได้ครับแต่โดนๆบ่ <laughs> เจียแล้วเด้อครับนี่เจียให้แล้วเจียแต่งเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ติดสายไฟแล้วก็ไปพ่นครับ ขาไม้ไผ่นี่บ่ทันได้ บ่ทันได้ติดคิวกำลังไล่ติดคิวครับเพราะว่าผมก็ยากเนาะจังว่าได้มาถ่ายคลิปค่ำๆนี่ติ แล้วครับ ก็มีพี่น้อง ผู้ใดดอกเพิ่นว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าผู้เพิ่นมัก ผู้เพิ่นสนใจในงาน อ่างานฝีมืองานละเอียดแนวนี้เนาะ ก็ผู้ใดบ่มักกันก็บ่พันว่าให้กันเด้อครับ มันอาชีพไผอาชีพมันเนาะผม บ่แม่นแนวอันนี้ <laughs> บ่แม่นแนวตลกบ่แม่นแนวสอนแนวกินเนาะ เป็นสายงานสายงานอาชีพ อาชีพแปลกๆงานฝีมือจังซี่นะครับก็ขอบบุญขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดเด้อให้กำลังแรงใจกันมาเนาะบ่มีทุกผู้ทุกคนบ่มีพี่น้องทุกคนก็คือสิบ่มีผมมื้อนี้ดอกเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ